การพิจารณาเนี่ยเนื่องมาจากว่าในประเทศของเราเนี่ยคิดที่ความเร็วลมเฉลี่ย 60 นาที 3,600 วินาที แต่ว่า หลายครั้งเนี่ยนะครับผู้ออกแบบจะไปอ้างอิง มาตรฐานการออกแบบของ ASCE นะครับก็คือ American Society of Civil Engineers ของประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งพวกเราใช้กันอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ ที่นู่นเนี่ยเขาจะใช้ความเร็ว ลมที่เขาเรียกว่าเป็น 3 second gust นะครับ ความแตกต่างระหว่าง 3 second gust กับความเร็วที่เราเรียกว่า ค่าเฉลี่ย 60 นาทีเนี่ยมันจะต่างกันประมาณ 1.52 เท่านะครับก็คือเฉลี่ย 3 วินาทีเนื่องจากช่วงมันแคบเขาก็จะจับช่วงที่มันเยอะๆนะครับมาเป็นหลักนะครับค่านี้ก็จะค่อนข้างสูงค่อนข้างโดดเลยนะครับ3วินาทีก็จะเยอะเป็น 1.52 เท่าของ 3,600 วินาทีที่เอามาเฉลี่ยนะครับนั่นแปลว่าถ้าพิจารณา จากสมการ pressure มีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน2ความหนาแน่นมวลอากาศหารด้วย specific gravity คูณกับความเร็วลมเฉลี่ย 60 นาที เปลี่ยนความเร็วลมเฉลี่ย 60 นาที เป็น 3 second gust นะครับ ต่างกัน 1.52 เท่า เอา 1.52 ไปยกกำลัง 2 เราก็จะได้ pressure ที่ response สอดคล้องกับ 3 second gust เป็นไปตามค่านี้นะครับ ก็จะมีค่า สูงขึ้นมาค่อนข้างเยอะ ก็คือเอา 1.52 ไปยกกำลัง 2นะครับ อยู่ที่ประมาณสัก 2.3 คูณกับค่าเมื่อ สไลด์ก่อนหน้านี้เข้าไปนะครับ เราจะได้ pressure ที่กลุ่ม 1 ประมาณสัก 90 กิโลกรัมต่อตารางเมตรนะครับ ไปจนถึง 120 นิดๆ 124 กิโลกรัมต่อตารางเมตรสำหรับบริเวณทางภาคเหนือนะครับ แล้วก็ทางภาคใต้นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 100ถึง110 กิโลกรัมต่อตารางเมตร สำหรับสไลด์นี้นะครับเป็นสไลด์ที่ท่านอาจารย์วิโรจน์นะครับบุญญพิญโยท่านได้สรุปไว้ดีมากนะครับ เหมือนกับเป็น summary ที่ได้กล่าวไว้เมื่อในตอนต้นว่าปัจจัยอะไรบ้างที่ส่งผลต่อแรงลมที่มากระทำกับตัวอาคาร อันดับแรก ก็คือลักษณะการใช้งานของตัวอาคารประเภทของตัวอาคารยิ่งสำคัญยิ่งเยอะ importance factor อันที่ 2 ก็คือความเร็วลมอ้างอิงขึ้นอยู่กับตำแหน่งที่ตั้งภาค อาคารตั้งอยู่ในภาคไหนจังหวัดไหนอย่างไรนะครับก็ไปสะท้อนความเร็วลมเฉลี่ยที่กรมอุตุเก็บไว้ ค่าต่อมาก็คือในบริเวณที่อาคารตั้งอยู่นั้นนะครับ ลักษณะทางภูมิประเทศเป็นแบบไหนบ้าง อยู่ในแอ่งเว้านะครับ อยู่ริมชายฝั่ง ลักษณะเป็นที่โล่งนะครับ ลักษณะอยู่ในเมืองเป็นต้นนะครับ ค่าที่สะท้อนก็คือค่า exposure factor นะครับ อันต่อมาก็คือ ค่าที่เกี่ยวข้องกับการกระแทกของลมนะครับ ลมกรรโชก อันนี้จะเป็น dynamic factor ที่เรียกว่า gust factor แล้วก็อันสุดท้ายนะครับก็คือลักษณะที่เกี่ยวข้องกับ shape รูปร่างหน้าตาของตัวอาคาร ที่ไปสะท้อนกับสัมประสิทธิ์ที่เรียกว่า CP หรือว่า pressure coefficient นะครับ ทั้งหมดเนี่ยก็มีสรุปอยู่ในมาตรฐานมยผ.นะครับ โดยสำหรับสภาพภูมิประเทศแบบ A และแบบ B นะครับ จะเห็นว่าถ้าเป็นภูมิประเทศแบบ A เนี่ยมันจะเป็นลักษณะภูมิประเทศที่เปิดโล่งนะครับ ค่าแรงลมที่มากระทำกับตัวอาคารก็จะเยอะหน่อย ลมสามารถพัดได้อย่างอิสระในขณะที่ถ้าเป็นสภาพภูมิประเทศที่มีตึกรามบ้านช่องอยู่ในเมืองนะครับ ลมก็จะไม่ค่อยแรงนะครับ อันนี้ขอสงวนยกเว้นไว้หน่อยว่า บางตำแหน่งบางอาคารจะมีลักษณะที่อยู่ในช่องที่เรียกว่าช่องลมนะครับ เกิดการบีบอัดของอากาศ และเกิดแรงลมระหว่างช่องตึกที่รุนแรง อันนี้จะไม่ได้นำมาพิจารณา อันนี้ มาตรฐานการคำนวณแรงลมจะเป็นภาพรวมๆทั่วๆไปนะครับ ถ้าเกิดเป็นอาคารที่อยู่เฉพาะเจาะจงที่เป็น pressure นะครับ ที่เกิดการบีบอัดลม วิศวกรผู้ออกแบบก็จะต้องพิจารณาอีกครั้งหนึ่งจะอ้างอิงมาตรฐานตัวนี้ไม่ได้ ซึ่งค่า exposure coefficient ตัวนี้หรือว่า CE ก็เอาไปแทนค่าในการคำนวณ pressure ที่เกิดขึ้นกับตัวอาคาร